สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะมาส่งดินนะคะ เป็นแม่ค้า อ่ามาแนะนำดินนะคะ ดินนี้เป็นดินปลูกนะคะ เอาดินปลูกมาขาย เป็นดินดำ ดินดำแกลบละเอียดนะคะ
อือฮึ
ตอนนี้สามารถที่จะเอาไปเพาะเป็นต้นกล้า เพาะเมล็ด แล้วก็สามารถที่จะเอาไปผสมกับกากมะพร้าว ก็จะทำเป็นดินปลูกต่อไปได้เลยนะคะ อืม ในตัวนี้ราคาอยู่ที่กระสอบละสิบห้าบาท
ราคาส่ง
ใช่ เป็นราคาส่ง
ฮะ
สิบห้าบาท
ครับผม
สามารถที่จะไปขายต่อถุงละยี่สิบบาทได้เลยนะคะ ให้กำไรลูกค้าที่จะรับแล้วก็ไปส่งต่อนะคะ ถุงละห้าบาทนะคะ
อือฮึ
อือฮึ อันนี้ถ้าใครสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะคะ
เจ็ดกระสอบหนึ่งร้อยบาท
ถูกต้องค่ะ เจ็ดกระสอบหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ครับ ดินปลูกเราก็ไปใส่ต้นไม้ประดับของเรานะครับ อืม
เอาดินปลูกมาขายค่ะ ตอนนี้ก็เอามาส่งลูกค้านะคะ
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี้ก็สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวกำลังจะขนลงแล้วนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะดินปลูกนะคะ
เป็นดินแบบไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อันตัวนี้เป็นดินดำค่ะ
ดินดินดำ
ดินดำดินแกลบละเอียดเลยนะคะ แบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ จะฉีกก็ไม่กล้าฉีกเพราะอันนี้เป็นของลูกค้า <laughs> ฉีกไม่ได้นะคะกำลังมาส่งนะคะ เออ เป็นดินแบบละเอียดละเอียดนะคะมีใบ
ฉีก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 ดูเลยครับฉีกไม่เป็นไรถุงหนึ่งมา ลูกค้าอนุญาตครับ
ขออนุญาตใช่ไหมคะ
ครับผม ฉีกมาเลยฉีกมาเลยอ่าถุงนี้ก็ได้ครับเป็นดินละเอียดเนาะ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็ซีลมาถุงหนาอย่างดีเลยนะคะ
อืม อือฮึเราเราจะเห็นแบบบางบางบางเจ้าเขาเป็นดินปลูกที่แบบดินมันไม่ได้ได้ละเอียดเนาะเขาผสมกากมะพร้าวมาให้
ใช่ตอนนั้นคือผสมกากมะพร้าวแล้ว
อย่างนี้
แต่ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะ
เออ ไปผสม
เอาไปผสมแล้วก็ขยายต่อได้นะคะ
อืม
อันนี้ไม่ฉีกเยอะเดี๋ยวมันอันนั้นนะคะ
ฉีกเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนถุงให้
ละเอียดมาก
เป็นแกลบดำเผาเนาะ
ใช่ เป็นแกลบดำเผานะคะ
แกลบดำผสมอ่าพวกจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์ปุ๋ย
มีใบของต้นจามจุรีใบไม้ใบอะไรอย่างนี้อยู่ในนี้ปนมาบ้างนะคะแต่ก็ตัวนี้เหมาะกับการที่แบบเอาไปเพาะต้นกล้า
ครับ เพาะต้นกล้าก็ได้ปลูกเลยก็ได้ครับ
เพาะเมล็ดก็ได้
อือฮึ
ร่วนมากค่ะ เป็นปุ๋ยลงไปแล้วนะคะ เป็นดินดำนะคะ
นะครับถ้าสนใจทำยังไงครับผม
อือฮึ สนใจ inbox เข้ามาที่เพจร้านอมรรัตน์หรือว่าสวนเกษตรครูชมนะคะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ สั่งซื้อดินปลูกนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ สามารถที่จะเอ่อเขตบริการนะคะอำเภอห้วยเม็กหนองศรีกระนวล
ครับผม
อ่ะ อันนี้ส่งถึงที่เลยนะคะโทรเข้ามาได้เลย
ครับผม
สั่งดินปลูกค่ะ เอากี่ร้อยดีคะ ถ้าหนึ่งร้อยบาทก็จะส่งไปเจ็ดถุงนะคะ
ครับผม
อ่าฮะ แต่ว่า ถ้าแค่สองถุงสามถุงอันนี้ไม่ส่งนะคะ แนะนำให้ไปรับที่ร้านเลยร้านของชมเองนะคะ แต่ว่าถ้าสั่งหลักร้อยขึ้นไปอันนี้ส่งนะคะร้อยถุงขึ้นเอ้ยร้อยบาทขึ้นไปส่งถึงที่
ได้เลยครับ ในเขต หนองกรุงศรีห้วยเม็ก
หนองกรุงศรีห้วยเม็กกระนวล
ครับผม
ค่ะร้อยถุงส่งถึงที่ค่ะ
ครับผม
โอเค
นอกเขตอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นอกเขตอื่นถ้าสั่งเยอะก็ยินดีส่งค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
แล้วค่อยว่ากันนะคะขอบคุณค่ะ